ไปตอนนี้ก็มาเอาส้มขี้มอดพี่น้อง
อันนี้แม่นเลย
บ่แม่น
มันคือกันหลายที่จะ ศึกษานางขนาดนี้
มันก็สิยากมันยังมันยังหลดเนาะ ไปย่างปิ้ง
มันได้อ่อนแล้วละ จะได้เนี่ย ถูกบนทางมันเลย
หืม
ถูกเบียดไปต้องทางมันเลยนะ
อืม
นี่นะ
อืม
ไปทางมันนะ ไปขึ้นอีกสาม มานั่งตักสาวบ่ ยังยังนอนค่ะ มา
ไป
คอยเด้
นอนบ่
เออ
เห็น เบาผ้าโลกโลกเนาะ นี่หน่อย เลยไปทางนั้นนะ ลงกระตาเลย น้องไม่ทำ
จังไดมันบ่มีแถวนี้ บ่มีนะพอแหละ ก็ก็ถูกให้หลายเลย
ตัวแห่กับตัวแห่เจ้าวะ
นี่นี่ผักอันนี้เอามาปลูก
พักของเธอ
ผักกะเพรา
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแม่นะ
เดี๋ยวว่ากระโดดก็มีอืม
อืมกระโดดเอาละเฮ้ยตัวอย่าง
นี่อ่อน
ที่ใด
นี่อ่อนเขาเลย
เออ ตอนนี้คอยอยากว่าวน้ำเจ้านะตอนนี้ หนักอันนี้ห่าง
อ่อนอะไร เอาแหละ
ภาษาพักกระโดดไม่ถึง
มาเก็บติ้งเก็บไว้
โอ้ย เอาเลย
อืม
เขากินกันแล้วแรงอยู่รักนะเฮ้ย
อืม
เอามา ปิ้งเอามาดู
เอาให้เจ้าพ่องซะ
กระตา ป้าเอามากระตาให้เช้าเลย
อืม <laughs> ลกอะไรติไป กูไปเก็บน้ำสะพร
เอามาไว้ มันละสีแล้วนะเฮ้ยแบบนี้แบบนี้หรอกอ่ะ มันได้เฮ็ดได้หอนนะนะ
อืม อืม
มาหาจน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จนแตกฉวด
<laughs>
น้องสาว
หาสาก็ไปเด็ดดูฮะจากใบหนึ่งไปเด็ดดู ไป ลองมันดู
เขาบอกเป็นแม่ละ
<laughs>
บอกบ้าเนี่ย
โอ้ยสาสิบเป็นโลกายังเป็นดำนาก็เป็น เนาะ
ไปแบบนี้พอแล้ว
ไปขึ้นรถ
ไป ขึ้นรถช้า เกิบกับผู้ชาย ขึ้น
ไปขึ้นติ้ง
ขึ้นอีติ่งกันเลย ขึ้น ฮาเดอยากยืนน่ะนี่ ตัวหน่อยอยากยืน
ให้ติ้งนั่งเลย เพิ่นอยากยืนเลยมัน
ใจอยากยืนบ้าช้า คือบนางตักสาว
ไปพี่น้อง ไม่เอาก็
โอ้
นี่เด้อ
เคยเหยียบ โทรศัพท์ โทรศัพท์เหยียบ
นี่แหละ
เคยไปตู้
มันมีแต่คัน
แม่กับพ่อ เฮ้ยชักหนามึงเลย เอากูพ่อผมกำลัง โอ้โห โดนแบบ
ขับของกันนะติ้ง ขับดู อืม
แต่แค่แบบ บอกถึง หาอาบไปแล้ว
อืม อืม
เฮ้ย
รถไว้น่ะ
รถคอก็ออก
เออรถพวกนี้ ถนนพี่น้อง จอดบ่ให้เงินสู่ ฮะ
ฮะ
จอดบ่ได้เงินบุกสู้นะ ฮะ
ยังวะ
จอดบ่ได้เงินบุกสู้นะ
เอาจอดแล้ว
เดี๋ยวว่าบ่ได้ถือเงินมา
ฉีดยาได้ค่ะหรือว่าไปแล้วก็เอาไปซื้อ
บ่บ่ซื้อเลยรถ
รถจะว่าหนัง ว้าว จับผม
อืม เป็นยังโอ้นะ
อยากไป
เห็ดขายได้นี่
พระอยู่นี่เด้อฮะ
เห็ดขายได้ เห็ดขายบ่เนี่ยโอ้
พระอยู่นี่เด้อช้าเจ้า
เห็ดตู้ตู้ใส่อันนั้นวะตู้ใส่จานวะ
เก่ง แต่แหละเจ้ายางนะ
เห็ดขายบ่
บอย
อันอะไร
เชื่อได้หยา
ฮะ
บริขายแล้ว
อ๋อเห็ดบนตั้งเครื่อง
เออ
เออ
เดี๋ยวถามให้ถามที่แม่ อยากได้ปะ
<laughs>
อยากได้เฮ็ด
เออ
ยาทาปากบาทลูก
เออ
เอาเครื่องมันนั่นมาก่อน ต้องพวกไม้ต้นนี้ เดี๋ยวแมลงแมลง
สร้างโอเนาะ
แมลงที่ที่ให้
ได้ได้เวียกตลอดเนาะ <laughs> ได้งานตลอด
โอ้จะมาเห็ดอย่างไร
เห็ดโต๊ะใส่เครื่องเธอ
งานเนาะสร้างนี่ก็ได้ได้เงินดีได้เนาะ
อืม
<laughs>
มามาแต่เฉย
มาแต่สม
มันจะมีทางออกไกลหน่อยไกลใหญ่ไกลกลางออกมา ไกลหน่อยแล้วมันคิดใช้น้ำสั้นก็ เดี๋ยวเลยก็คอยเห็นเขาเอาไก่มาลาย
เห็นบนตั้งเครื่อง
เรื่องคอยเขาเห็นของกินได้โอ้ เขาเห็นเขาขายอะไรพวก พวกที่ไม่เก็บเข้ามาที่เขามา เขาขึ้นเรียงเลยเนาะขายเขา
นี่ เนาะพาสะพรกันเนาะตอนนี้สะพรไปซื้อ
ไปโล
ไปซื้ออันซื้อยาทาสปากเนาะมันเจ็บปากพี่น้อง มื่อนี้ก็มาแต่สมพี่น้องมาแต่สมไป ใส่เห็ดเนาะ
ตลาดเก่านะข้างหลัง
นี่เดินทางมาโดยรถอันนี้พี่น้อง <laughs>
ขายร้านเลย
นี่เนาะ
สิบโล ไปสิบโลไปสิบโลเนาะ
นี่ สั่งโอเนาะ สั่งเฮ็ดเฮือนเฮือนมาแม็กนั่นแหละแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้พี่น้องเฮ็ดหางบอลใส่เครื่อง เฮ็ดหางบอลใส่เครื่องอันนี้ อันนี้คือบ้านสายลมเย็นเนาะพี่น้องบ้านก็สิบ่หลายปานใด
คันจะโมพอละจะอยู่คำก็ได้อยู่กลางคำก็ได้ทำมาขาย หรือเอามาเลยก็ได้
นี่พี่น้องก็บ้านก็ประมาณสาวหลังเนาะบ้านสายลมเย็นผู้ที่ผ่านทางไปบ้านอัน
เนี่ยร้านจะชั่วโมงนึงก็ได้หมด ชั่วโมงนึงหอดบ่ มันทำความที่ไปไม่ได้ เลยละโอ้โอ้ละละ โอ้ไปต้องหาโมงแล้วก็ไปละ โอ้
อ่ะจบคลิปมั้ยนะ
ทางเดียวนี้มันยากได้
ปิ๊ง
ทางไปพระรามเนี่ย
<laughs> มาพี่น้องคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมกด
เต็มที่ร้ายมันชั่วโมงเครื่องนักลงนะ
subscribe พี่น้องบ๊ายบาย